เด้อพี่น้องเด้อ
นี่
เด้อ หลายเด้อ
เคยเห็นบ่เห็ดปวก
ว้า เห็ดปวก เห็ดปวก พ้ออีกแล้วพี่ นี่พ้อเห็ดปวกอีกแล้ว เออ แต่ดอกงามๆ มุกๆ เลย
ว้าว คือนอนวะ
ไป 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 เก็บ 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 อย่าปาก อย่าปาก โอ้โห พี่เนาะ ดอกงาม ดอกดีเด้อ น้ำออดก็มี ฮะ มันมาอันนั้นติหั่น ให้แม่เจ้าเก็บซะ นี่เนาะ ป๊าด นี่หมดแล้วเนาะ แต่เห็ดปวกเด้อเนาะ เนาะ แต่ดอกงามๆ นี่ โอ้ เห็ดปวกนี่ก็ออกหลายออกดีเนาะ นี่เป็นงามๆ เลยเนาะ
ดอกเล็กดอกงามเนาะ
จับต่ำๆ มันสิครับ
ขายาวเลย
เห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกแบบธรรมชาติเด้อ บ่ได้ปลูกไว้หยังเนาะ อยู่สวนกาแฟเนาะ นี่ นี่เนาะ
ออกหมู่ใหญ่ดิ ออกหมู่ใหญ่ดิมัน ออกหมู่ใหญ่
มื้อที่สองเนาะ ได้เห็ดปวกคือเก่า ได้หลายคือเก่า
สะออนเด้ เป็นไง เคยเห็นอยู่บ่นี่ มีบ้านเขาบ่ได้ดอกใหญ่สิเด้ ดอกน้อย
นี่ ไว้บ่เนาะ
ดอก
ใหญ่เนาะ
ดอกงาม ดอกงาม ดอกหมด แบบสมบูรณ์อะดิ มันฝ่าวยังเด้ ฝ่าวเก็บยุ่งยุ่งยุ่งหลาย
นี่
คือสิโมง เออ เออ นี่นะ
นี่
เออ นี่นะ
นี่ ดอกงามเนาะ
งามอยู่เด้
จุ่มๆ จุ่มๆ งามเลย
คักอีหลี
นี่เนาะ โอ้
เพิ่น ปาด จุ่มๆ เลย
ดอกงามดอกดีเนาะ ดอกแบบบ่มีหยังกินเลย
เอาไปเก็บเอา
บ่มีหยังแกะเลยเนาะ
เก็บเอาไป
ไปแล้วพี่น้องเด้อ
ออกหลายอีหลี
หลายเลย สองดอก
งามอีหลีเนาะเนาะ
นี่
ไปครับ มาได้ผ่า น้ำผ่าที่กิน
เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ
แต่คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่
ดอกหลายดอกดีเนาะ ออกหลายเนาะ
ออกหลายอีหลี
หมู่เดียวนี่เต็มถุงเลย เหลือถุง เต็มกระถางเลย บ่มีหยังกินเนาะ ดอกงามงาม นี่ หลายเนาะ
ดอกบาน อันนี้
เบิ่งแม่พาน้อยเพิ่นเก็บเห็ดเนาะ งามงามเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ ที่แลหาอยู่หากินแบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้ไปซื้อเขาเนาะ กองไว้หั่นเลยลูกเอ้ย กองไว้หั่นแหละ เดี๋ยวเอาถุงไปใส่ สองสามกองเนาะ โอ้ เห็ดปวกเนาะ ให้เพิ่นอีกก็กองหนึ่งเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ
นี่
เด้อ ได้เด้อ
เห็นบ่ เห็ดปวกนี่
ตัวนี้ ตัวใหญ่ นี่
ถุงมา ถุงมา ใส่ถุง
โอเค ใส่ถุงไป กำลังลวกผักเด้อ อาหารเพลมื้อนี้เนาะ ผักแซ่บๆ นี่กำลังล้างเห็ดปวก เพิ่นว่าสิแกงมื้อนี้เนาะ แกงแซ่บๆ ว่าซั่น เอา เฮ็ด คนหนึ่งก็นอนในอู่เนาะ แต่เห็ดปวกเนาะ อันนี้ก็เห็ดปวกคือกัน แตง หมากอึ <coughs> หมากตอง หมากนาว หมากหยัง หลายอย่างเนาะ ของกินเนาะ อยู่นี่เนาะ แตงอ่อนๆ เนาะ หม่องกินข้าวก็ยังมีหมากแตงเนาะ นี่ เอาแตงเลย กินเครือหมากแตงเนาะ อึใหญ่ก็มีเนาะ สวนหมากอึเนาะ กำลังแกงเด้อ เนี่ยอยู่สวนคือเก่าเนาะ อยู่ป่าเนาะ กินข้าวธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติแท้เนาะ แกงเห็ดปวกดอกใหญ่ๆ เนาะ เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลยเนาะ อาหารการกิน ที่จะกินเนาะ หลากหลาย พวกสะหลอกสะลอย หมากตอกหมากแตงมีเบิดเนาะ นี่สะลอยเนาะ บางคนมันดอกจะมากระยบ สะลอยเนาะ ดอกงามเนาะ สะลอยงาม ตึงๆ เต็มๆ เนาะ หวานเลย อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าเนาะ อันนี้ ปรุงใส่ ลองจี่เบิ่งเนาะ จี่สะลอย เนี่ย กินอยู่กลางสวนเลยเนาะ มา มา มาครับ กินข้าวมา ตัก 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 หอมเนาะ ใส่หมากเล่นนี่แซ่บมาก โอ้โห เต็มถ้วยเลย
มาเด้อ มาเด้อ
หมากแตงอ่อนเนาะ กัดกวดๆ เลย มันหน่วยนะว่าเอามา พอแล้ว เป็น แซ่บดีครับเว้ย แซ่บ แซ่บ
หวานเนาะ
หวานเจี๊ยบ
อื้อหือ
สดเบิ่งน้ำจิ้ม
แซ่บเลย
ไหนขอดูหน่อย
ดอกใหญ่ๆ เนี่ย
ถ้วยตัวนี้ข้อยหาจะตักตอนออกมานะ ให้มันกิน
อื้อหือ
กระตักออกมาข้อยนี่ติ
มันแซ่บเป็นหยัง ตักเอาดอกยังไง นี่คือตักให้ เอาใส่หั่นน่ะ
มีสวนคือเก่าเนาะ ลองกินเบิ่ง ดอก